สบายดีพเพื่อนมพี่น้องเนาะอินดีต้ตอนฮับสู่บ้านส่งแม่ลูกบ้านนาเด้อพบกับน,น้องปื้มตอนเศร้าเนาะมมาในฝนตกลินแต่เศร้าฮะกายุตกี่นี่น้องปื้มก็เลยว่าจะมาเก็บมักซิดาเนาะหรือว่ามักฝรั่งนั่นเองของน้องปื้มผ่านไปบริโดนในมักลูกตโ,ตโตโตสุดใเนาะทุกคนเดี๋ยวน้องปื้มสิพาไปเก็บ,บวันนี้สะไม่ได้เห็นน้องปื้มเด้อพ่อลูกแต่เศร้าแห้งจัไม่ได้เห็นเอียงซ้ำอาย เดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนเนะาะปัวอยู่เทิงนั่นเน่าเลยสิได้ยุูนเนาะหน่วยบกักใหญ่สองหน่วยอะได้อยู่ดอกโลหนึ่งนะนะสองหน่วยนะนี่คือหน่วยนี่นะ่ะจำนวยบกยักใหญ่หนึ่งเนะสิได้น้องปุ้มกับเมื่อเฮียนจากทิศหน,นึ่งเหตุใดเสนอทิศหนึ่งแล้วเอาบอทันในเพจเพิ่นก็ไปส่งโบได้มีแต่น้องปุ้มเท่านั้นว้าเสดายเหตงตัวนี้ค่ะ เดดายเอาัน่อยต้องใหญ่หน่อยโอ้กระวสิเป็นแบบสี่น้องเต็มกำมือเต็มกำมือนี่เนาะแต่ว่าแทนแนนะเสดายนาอได,ได้ได้กินอยู่ขางเบอร์นี้ค่ะนะจะได้อยู่แล้วเขาจะเอาหน่อยใหม่ป้าน้องปืนม,มาเหละเบงรพราะวาป้าทันรนี้เนาะตัวน้องปืนเก็บ เก็บก่อนนานี้สองหน่วยนี่สดายแหงเดี๋ยวแยกไว้จะเป็นโลผัวนะสุดนี่หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่มากเลยใหญ่หลายเนาะเดี๋ยวห่าสิทั้งทิงมันจะต้องเดี๋ยวปีนเอาเก็บทั้งลุมก่อนห้พี่น้องเบิ่งเก็บทั้งลุมก่อนถ้าปีนแล้วฉบ่เห็นไอน้องปื้มบ่มีคนจับกล้องให้ป้าหน่วยบ้างใหญ่เพราะว่าเสดายเด้พี่น้องจะก็ได้ละ มันได้สองหน่วยต่อโลเนาะรุ่นนี้นะเพรายะ,ะม,ามันเป็นรุ่นใหญ่ฝากก่อนเนาะมาเก็บยามเศร้าฝนเศร้าน้ำกันเลึกลางเด้ตัวนี้เนะาะมาซใหญ่มาใส่รถมาเดี๋อเนาะเก็บตัวต่ำก่อน ตัวสูงเดี๋ยวคอยปีนเอาตำหลังทาทวทาทิศหนานาอถือส่วงบุญหอเขานะสิบทนันน้องปืนม,มาทิศหนานี่บทันเดอ้อพอดีแลยแห้งสินล,ลามเนาไปหลายก็นี่เอานำบทันนี่ก็เสียดายพอแล้วแล้วเนาะเธอเป็นชีใหญ่มาสซัี่บ่งง่ายนเนาะมาเด้อมาเก็บมาฝรั่งกับน้องปื้มเดอ้อ เก็บเอ่อแบบสีดากูว่ไวเบาวเกินไปแต่ว่า,วา,วา,วาสุดนี้หลายเลยสุดนี้หลายเนาะหน่วยใหญ่ท่านจะเถิงพูดเน้โอ้ยเสียดายคักเสียดายคักคักหน่วยน้องยูรุมในหน่วย,วยกลางๆน่อย กลางๆน้อยๆตอนนี้มาได้เก็บตะโดนและนะ้วเนาะบาได้พาพี่พี่น้องเก็บตะโดนแล้วป้าทุกสองหน่วยนี้งามขนาดโอ้ยเบิ่งไหมบาได้พอกันแต่คันเขาเก็บเธอหนึง่งคันแต่ว่ัสดีได้อยู่เดี๋ยวนี้นะน,นะนี่เนาะมาเด้อมาเด้อมากินมักฝรั่งบ้าน้องปื้มเด้อบัซซิด้ดาแล้วเนาะ ต้นเดียวเด้นี่พี่น้องต้นตัวนั้นยังบริเปปบิง้งแต่ต้นนี้นจะเป็นลูกใหญ่ใหญ่อลีต้นนี้มาเก็บชีดาลำกันย้ำเศร้า,นาเนาะว้าเฮ้ยต้นยน้ำย้ำฝนเนาะมันก็บรอยากดีป็นไดบางลูกก็ได้เนาะนั่นมีะอะไรอย่างมาเจาะมันบางทีคุณเนาะ ลูกใหญ่ใหญ่ยืดเทงผมมาแล้วสิขึน้นเอาให้เบิง่งเก็บเอาอยู่เทงต้องเด็ดปีนเอาต้องปุ่มเก็บแล้วถึงจะได้เบิง่งต้องเด็ดปีนก่อนเนาะนี่ต่ำๆเลยตุลิอ่ะเดี๋ยวล่ะตัวน,นี้กลางตัวน,นี้ตัวใหญ่ถ้าตัวใหญ่สองหน่วยโลหนึ่งเป๊ะๆ <laughs> ยังมีอยู่ด้านนี่น,น,นะเนาะเบิ้งเดียวต้องปุ่มสิขออัน เก็บทั้งเทิงก็นอนเดียวลงปูมสีมาให้เบิง้งพุ่นยังหลายอยู่ทั้งเทิงค่ะเนาะทั้งพุ่นก็นยังมีอยู่เดี๋ยวลงปูมเก็บก่อนนี่ป้าทโทษนี่พี่พีชหน่วยนี่นะสองหน่วยติดกันนี่ป้านี่ใหญ่หนึ่งตัวนี้นั่นป้าที่โทษนี่เนาะอองมือลงปูมมนะจนเต็มแบบสิเลยเด้อใหญ่อะไรเนาะเขาเบิง่งคือบริใหญ่นีในไะในหูมนะป้าทโท เดี๋ยวน้องปูมเก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวบิดก่อนเนาะโอ้นี่อ้าวเจอเพิ่นฝนตกเป็นแบบน,น,นี้เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเด้อบันนี้เด้อพี่น้องน้องปูนนะเก็บมาเรียบร้อยแล้วน้องชิดายังอยู่เอามาบอกเบิร์ตนี่เนาะป้าท้อเก็บมาเรียบร้อยแล้วเนา้อยู่อยู่ด้านเทิงค่ะเนาะนี่มันจะน้อยใหญ่ๆสมิเลยเนาะ เดี๋ยวโอเคเนาะเดี๋ยวมาฮองนี้น้องปื้มสิได้เอาสิดานี่ไปล่างไปใส่ถุงก่อนเด้อเนาะสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอบคุณหลายที่อยู่เบิ่งคลิปน้องปื้มเนาะจนจบเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้น้องปื้มด้วยเด้อมาเด้อมากินหมักฝรั่งนะคะซิบแซบลูกโตโตเนาะบักสิดาโอตาดายโอเคเดี๋ยวน้องปื้มขอลาก่อนเด้อจบคลิปก่อนเด้อจบเจอกันคลิปหนะ้าสบายดี